สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนๆมาทำแจ่วปลาร้าสูตรใส่มะม่วงสับนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แจ่วต้องใช้พริกหลายอย่างนะคะ มีทั้งพริกกะเหรี่ยง พริกชี้ฟ้า เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย กระเทียมกับหอมแดงนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศลูกเล็กด้วยค่ะ เราจะใช้วิธีการย่างนะคะ ย่างพริกให้สุกด้วยเตาถ่านนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นที่หอมชวนรับประทานค่ะ วันนี้ที่เตรียมวัตถุดิบเยอะเพราะว่าต้องทำส่งลูกค้านะคะ ก็เลยได้โอกาสทำคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ การทำแจ่วปลาร้าเราจะใช้เป็นเนื้อปลาร้าดิบนะคะ เพราะฉะนั้นปลาร้าที่แม่บ้านยุคไอทีใช้นั้นเป็นปลาร้าที่ใช้เวลาหมักนานเป็นปีขึ้นไปค่ะ เมื่อเราโขลกพริกหอมกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามะม่วงสับใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ให้พริกที่เราโขลกแล้วก็ที่ใส่มะม่วงลงไปแล้วประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันแล้วค่ะ เอาเนื้อปลาร้าที่เราสับไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปปรุงเลยค่ะ ไปก็เติมรสเปรี้ยวและกลิ่นน้ำหอมด้วยมะนาวครึ่งซีกค่ะ แล้วก็ยังเปรี้ยวไม่พอเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็เติมรสนัวด้วยน้ำปลาร้าขวดนะคะ ลงไปอีกสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาดีนะคะ เพิ่มลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวครึ่งช้อนชาไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ตัดรสเค็มด้วยน้ำตาลทรายขาวอีกครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากที่เราเติมเครื่องปรุงทุกอย่างลงไปครบแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ช่วยตัดรสเค็มของปลาร้านะคะ มะเขือเทศที่เราย่างไฟเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาไปผสมคลุกเคล้าลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเก็บลงไปในชามผสมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ จัดแต่งในจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใช้มะม่วงแทนมะนาวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มะนาวแพงใส่เยอะไม่ได้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนใช้มะม่วงสับ ลงไปนะคะ ก็จะได้รสชาติอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ขอแนะนำเพื่อนๆที่จะไปทำขายนะคะ ใช้กระปุกเล็กขนาดสามออนนี่เลยค่ะ แล้วก็บรรจุลงไป ใน ปริมาณที่เราคิดว่าเราจะได้กำไรนะคะ ก็ นี่ค่ะ จะขายง่ายนะคะ ขนาดสามออนขายง่ายประมาณ นี้ก็ถ้าตามท้องตลาดก็ขาย ยี่สิบหรือยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ก็เป็น ในปริมาณบรรจุครึ่งกิโลกรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ